ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว เตโอนะครับผม เตโอเฮอร์นันเดสนะฮะโอเค โอเค เตโออยู่ไหนอยู่นี่ คนนั้นอยู่นี่อยู่ไหน ทำอะไรตรงนั้นเตโอนะครับผม96นะฮะ เดี๋ยวนะ96 96นะฮะ96เป็นซ้ายเป็นแบ็กจอนทำประตูอยู่แล้วเป็นเท้าซ้ายด้วยนะ ฮะเกมรุก78 ball control 79เลี้ยงบอล83และบอลกับตัว80ส่งสั้น75เปิดบอล79ลูกโหม่ง72นะฮะ เกมรับ79 tackling 79 aggression 77 engagement 77 speed 99 speed ต้น90พลังการยิง91นะกระโดด70แข็งแกร่ง80 balance 78แล้วก็ stamina 96นะความเร็วจัด stamina เยอะ ก็น่าจะเล่นได้สบายๆเตโอ นะ skill ก็จะมีสับขาหลอกมี chop turn ยิงลูกส่าย นะยิงลูกฮุกยิงไกลเปิดบอลริมเส้นแจ๋วนะครับผม เรียกฟาวล์แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีเสริม skill ได้นะเป็น skill เปิดบอลริมเส้นป่ะ สวยๆไปดิ นะครับผมสวยๆไปดิโอเคจับลงสนามนะครับผมไปฮะโอเคครับผมเกมแรก สำหรับเตโอนะครับผม
Milan can dream again. The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land.
เตโอเฮน เดสนะ ฮะแบ็กซ้ายของ AC มิลาน นะเป็น แบ็กที่ ชอบวิ่งเข้าไปทำ ประตูนะแต่จะยิงเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะไม่ใช่ ว่าแบบ
It is time for us all to come together
วิ่งขึ้น แล้วต้องยิงเข้าตลอดไม่ใช่นะ
and to believe.
ก็คือเป็นแบ็กที่ตามสไตล์วิ่งขึ้นนะครับผมวิ่งขึ้น
And the mood is boisterous.
สูง แล้วก็
It is a perfect ambience for the central characters
วิ่งเข้าหากรอบเขตโทษประมาณ นั้นนะครับผม ไม่ใช่ว่ามันจะแบบ
who are ready now to get
ยิงได้ ตลอดออกมาเตโอครับผมมี skill เปิดบอลริมเส้นเท้าซ้ายพอดีจะจ่อเรียบร้อยเลย
Marvellous goal!
<laughs> เชี่ย
Well, talk about a real rude awakening.
จริงว่ะ มาแล้วว่ะ
It's almost as if the defence saw nothing coming.
นะฮะมาแล้ว ว่ะ บอลอยู่ตรงไหนเต
They just didn't anticipate.
โออยู่ตรงนั้นนะ ครับผม
On heels rather than toes.
นะบอลอยู่ริมเส้นเตโอก็จะ วิ่งมาริมเส้น
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
นะ มา ได้ว่ะ assist ว่ะเพราะว่ามี skill
A very tasty combination.
เปิดบอลริมเส้นแล้วก็จ่ายบอลได้ค่อนข้างดีในการเปิดบอล
Manchester United trail at this early stage.
เอาง่ายคือเวอร์ชันนี้เปิดบอลดีสุด
How will they respond?
นะเตโอเปิดบอลริมเส้นเจ๋วเลยนะครับผมสวยๆนะฮะ เตโอฮะ สั้นๆ
Casemiro.
สั้นๆวิ่งแล้วคืน
Now De Bruyne.
สั้นๆเหมือนเดิม
It's Casemiro.
น่าจะล้ำหน้าวะ
Promising build up this, plenty of really nice passes.
โอ้โหล้ำหน้าไปแล้ว แต่ความเร็วผมว่า ก็เต็มที่นะครับผม
And the whistle's gone, presumably for offside.
เรื่องความเร็วก็เต็มที่ stamina ก็เต็มที่นะฮะลุ้นแค่ว่าจะไปทางไหนจะเข้าในเพื่อยิงหรือจะริมเส้นเพื่อเปิดบอลริมเส้นก็ได้หมดนะเตโอ เป็นตัวหนึงที่ผมชอบใช้นะ ออกค้างครับผม
Out to the left it goes.
บัปเป้
He's shifting through the gears here.
เตโอวิ่งมาแล้วเท้า
He's in space and looking for options.
ซ้ายเหมือนเดิมโอ้โห
In for the header!
เชี่ย
And he hits the net!
โกงจังวะ
A quite incredible spell.
คนเปิดก็โกงคนโหม่งก็ดี
They are flying.
นะฮะ เนมา
Yeah, I'd call that transition with bite.
เชี่ย
They won it back and bit hard.
สองลูกนะครับผม2 assist นะฮะเฮ้ย นะครับผมดีว่ะ
Milan get themselves a two-goal cushion.
เวอร์ชันนี้ดีเลย ถูกใจเลยอะ
The turning of the screw.
ลูกเปิดมุมเหรอ
Milan with their first corner, the first in the game for either side, actually.
เปิด มุมเหรอเตโอ เปิดมุมได้ไหม71 71ก็พอได้นะ ก็พอได้นะพอเล่นสูตรได้อยู่นะ71นะครับผม เปิดเข้าในยิง ติดเซฟ
It's Loose, who's in for the follow-up.
เนมา ปั่นจบเลยนะครับผม
And more and more and more.
โอ้โหนะฮะ เปิดมาดียิง อาจจะไม่ได้ฉีกมากแต่
There is a man right at the top of his game,
ถือว่าวิ่ง มาช่องจนได้ยิงอ่ะมา
and he just knows it.
นะ ไหลแล้วว่ะ ไหล แล้วว่ะเต
There was no getting to the come there.
โอ ดี เรียบร้อยฮะ
That was bang in the corner, unstoppable.
ขึ้นหน้าไปเลยแล้วกัน ขึ้นหน้า เอ้าล้ำหน้าไป แล้วนะฮะ
And with that,
มาที่รูเบนเดียนะเตโอ คืนไป
Hernandez.
แล้วไปแล้วไปแล้วฝากเพื่อน
Hernandez takes control of it enemies on the move.
เพื่อนคืนสวยๆโอ้โหมุมนี้คนเดิมอุ้ย
Hernandez.
เนมาโหม่งข้าม คานเหรอ
With the goal at his mercy and great promise.
โอ้โหส่ง ลูกได้โหม่งเฉียบขาดมาก
All he'll be thinking is, please, ground,
พอลูกนี้ จะจ่อไม่ข้ามคาน นะฮะแต่ก็อึ้งกันนะเนมาไม่โหม่งได้
swallow me up.
ปกตินี่เนมาไม่โหม่งนะแต่เวอร์ชันนี้แม่งสุดจริงเกือบดักได้วิ่งเรียบร้อยฮะ
Straight.
เตโอวิ่งแล้วจ่ายขาดไปนิดนึงยังได้อยู่เป้เป้เตโอ
Mbappe looking for the runner.
เข้าซ้ายโอ้โห
Played into the middle.
คือจังหวะการเปิดเนี่ยถ้าทรงตัวไม่ดีหรือเหมือนเมื่อกี้เหมือนมันเปิดแบบไม่ค่อยถนัดอ่ะมันก็ไม่ได้เปิดดีตลอดนะมา ได้บอลอย่างต่อเนื่องฮะ ออกมาเรียบร้อยเตโอเข้ากลางว่ะ
De Bruyne.
เข้ากลางว่ะถึงเปิดย้อยๆ
Hernandez. Hernandez.
เนมาอีกแล้ว
It's in!
เนมาจูเนียร์อีกแล้วเตโอคนเดิมโอ้แต่วิ่งขึ้นเข้ากรอบเขตโทษดีมากอ่ะ
In double quick time. Milan clearly executed that with considerable confidence.
โอ้โห เชี่ย ไม่คิดว่าจะดี ขนาดนี้นะ
It only took seconds to score once the ball was recovered.
เตโอ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ นะเนมาก็ไม่คิดว่าจะโหม่งดีขนาดนี้ด้วยนะ
He is the man.
จริง แม่ เดี๋ยวฮะสั้นๆ ไปเตโอ จ่ายบอลก็ถือว่าแม่นพอสมควรแหละนะออกข้างมา
Mbappe gets his pass away.
เตโอเหมือนเดิมโค้งๆเนมาโอ้โห
Right up big!
อะไรกันครับเนี่ย เชี่ยเจอกับบอทปะเนี่ย
Through Butter,
ไม่ใช่บอทนะ
done it again.
ไม่น่าใช่บอทนะแต่ ทำไมมันยิงง่าย
Look, all they want to hear right now is the final whistle.
อย่างวะ แปลกๆ แหละ
They've been humiliated.
ผู้เล่นใหม่เหรอ เนี่ยเอาปั๊มได้สวย ไป
How many more does he want?
นี่มาฮะ นี่มา นี่มา นี่มา
Easy, almost too easy.
สับ
And the finish!
โอ้โหจบเลย
He's got a goal!
จบเลยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เพราะว่าเล่นใน
Again, they simply do not know what has hit them.
eFootball League แล้ว ก็ ID นี้ไม่ค่อยได้เล่นไงอยู่ D9
It has become ugly for one.
นะครับผม โอเคจบเกมครึ่งแรกอูเตโอ
There is the half-time whistle.
เปิดดีจริงว่ะ นะเปิดดีเติมเกมดี
Well, what a half. For one, pretty much ideal.
นะ คนนี้
For the other,
อาจจะมีเข้าไปยิงได้บ้าง
utterly dreadful. And we're only halfway through.
แล้ว ก็มาเปิดริมเส้นบ้างแต่ก็ทำได้ดีนะครับผม
Milan have been more or less perfect, I would say.
ทำได้ดีทำได้ดี เตโอเฮนเดส
Their manager's all smiles, and
นะฮะเวอร์ชัน นี้เจ๋วเลย นะครับผม
he's got every reason to be.
และเป็นตัวที่เปิดบอลริมเส้นดีสุดนะ
Milan have continued without fuss to do their thing.
ได้มี skill มา พร้อมนะครับผมพร้อมใช้ งานนะ เตโอ
They have impressed hugely in the first 40 they deserve for their splendid endeavours.
ดึงอุ้ยเสียบอลเบียดเบียด เบียดบังอยู่ยังไม่ได้ฮะเตโอเข้ากลาง เข้ากลาง สับเข้าใน เข้าในยิง ได้ยิงแล้วหนึ่งครั้งแต่ยังไม่ เข้าฮะ
And it's Cancelo.
ยังไม่เข้า มาเตโอเหมือนเดิม เข้าในยิง เหมือนเดิม
He's having a go.
ยิงขวาแต่จริงถนัดซ้ายนะ
Oh, there was plenty on that.
แต่ยิง แรงพอสมควรกดธรรมดานะเมื่อกี้
It was very much worth a try, and I've seen worse.
ไม่ได้ กดหลอดม่วงกดธรรมดาก็ ถือว่าแรงพอสมควร
That should tee him up.
เตโอครับผมเตโอ
Hernandez.
สับเข้าในเข้าใน ดึง ดึงดึงเข้า
Oh, such a clever touch.
ซ้าย ยังฮะยังเต็มข้อ
Oh, it's come loose.
พยายามยิงแล้ว พยายามจะยิงแล้ว แม่จะเล่น skill ซะหน่อยไม่ได้ครับผม เตโอฮะ
Hernandez,
ย า วๆถึงอยู่
massive creative influence involved in so many goals.
ยังถึงอยู่ วาเป้ มาให้เตโอหลุดมา
Bergkamp.
เฉย
Oh, he's found him in space. Shot a goal!
โอ้โหไม่เข้าว่ะ
And he steered it beyond the post.
แหม โอกาสยิงมาแล้วนะ
Yeah, I think I feel that way too.
ยังไม่ได้ ว่ะ
Not that I thrived in one-on-one situations.
ประตูแรกยังไม่ได้ฮะ แต่ assist เนี่ยเยอะไปแล้ว assist เยอะแล้วเตโอ เตโอครับผมคือมาที่เป้ฮะเป้มาเตโอ
Hernandez. De Bruyne.
สั้นๆสั้นๆเตโอเข้ากลางครับผมเข้ากลางพอบอลอยู่ตรงกลางมันก็วิ่งเข้ากลางนะเตโอ
And here's Neymar.
นะ ล็อกพลิก
Hernandez.
เข้าซ้ายซ้ายยิง เฮ้ยมุมซ้ายแต่มันยิงขวาว่ะ
Well, the defence proved infallible then,
ปกติมันถนัด ไม่ตามโปรไฟล์มันก็ถ
but that won't be the last they'll see of it.
นัด ซ้ายนะได้บอลฮะ คืนเพื่อนรอแล้วแทงเข้าใน อย่างนี
Oh, he's onto this,
้
and he's
บรรจงดีดโอ้โห ซ้ำอีกทีไม่ได้โอ้โห
It's a loose ball.
ยิงซ้ายไหมเมื่อกี้ยิงซ้ายดิ
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
นะฮะ มาได้บอลอย่างต่อ เนื่อง กลับไปเร็วเหลือเกิน
Chooses to go back.
มา เต็มข้อเอาจนได้นะครับผม เอาจนได้นะฮะ
Come,
โอ้โหกว่าจะยิงได้
come,
นี่ สไลด์ไปที
he had to have his say.
นะครับผม นะแต่มันเป็นแบ็ค
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is
ที่ อยู่ริม เส้นก็ได้ นะจะอยู่ตรงกลางก็ได้ ก็
no longer an option.
มีดีทั้งสองแบบนะครับผมมันเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์นะเตโออะนะอยู่ริมเส้นก็เปิดริมเส้นแม่นอยู่ตรงกลางก็ยิงได้แต่อาจจะยิงอาจจะไม่ได้เข้าตลอดหรอกแต่มันก็มีให้ลุ้นตลอดนะนี่มาครับผม
It's Neymar.
ขายไปอีกไหมนะวิ่งคู่กันมาน่าจะเป็นเตโอ
Now it's De Bruyne.
เตโออยู่นี่นะครับเรายิงฝั่งนี้สวยๆมาว่ะใช่เกมนี้จะเทพกันไปแล้วเตโอ อะไรครับผม 80 เป็นไปได้เหรอวะ มันไม่น่าใช่บอทนะ คนดิ นะฮะ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แต่ถ้าฝีมือเขาอาจจะยังไม่ได้เก่งอะไรเงี้ย โอเค จบเกมแรกนะครับผม 80 ถามว่าภูมิใจไหม ก็แน่นอนนะครับผม นะฮะก็แน่นอนเจอคนไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่านะครับผมนะยิงอย่างเดียว นะครับโอเค 80 เป็นไตโอผมมาบอกเลยว่าผลงานแม่งเจ็บแมว นะโอ้โหใหม่จริง ใหม่จะแบบยันผู้เล่นนะ นะครับผม โอ้โหเนย์มาร์ 9เลยเหรอ เตโอ 7.5 นะฮะไฮไลท์แต่เปิดสวยจริง เปิดริมเส้นสวยจริงนะครับผมวิ่งเติมดูมันเติมดิวิ่งปุ๊บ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 เข้าริมเส้นเปิดคนโมงก็โอ้โหวิ่งหาช่องโมง ดีเหลือเกินนะครับผมคู่หูคู่นี้น่าจะยาวๆว่ะ นะครับผมแล้วก็มาเตโอคนเดิมครับผมเปิดริมเส้นเหมือนเดิม นะและเปิดดีด้วยนะลูกนี้ยกแบบโอ้โหโล่งๆเลยว่ะโอเคก็ประมาณนี้ในเกมแรกไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะ โอเคเกมที่2เตโอนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ คือส่วนตัวผมเนี่ยใช้มาตั้งแต่เวอร์ชันทีมชาติแบบบอลโลกอะเวอร์ชันบอลโลกมาจนถึงทุกวันเนี้ย เตโออะมันมีดีก็คือมันเติมเกมสนุกนะครับผมมันแต่แล้วเวอร์ชันเนี้ย เปิดบอลริมเส้นได้ด้วยนะครับผมมาแต่ความเร็วไม่จัดนะรอเตโอแล้วก็ไปถึงก่อนโค้งๆเนมาเรียบร้อยเลยว่ะใช่รูปเดิมเลยอะเหมือนเกมแรกเลยอะนะครับผมเตโอเปิดเนมายิงและเนมาตัวเวอร์ชันนี้ไม่หาช่องดีจัด นะครับผมมา ต่อนะฮะ เตโอฮะมาที่เดลบรอยเดี๋ยวทำไมไม่ส่งอ่ะผมกดส่งไปแล้วนะ เฮ้ยเชี่ยมาอย่างนี้มาอย่างนี้คาซิมิโร่อยู่ฮะ คาซิยาสฮะ รูเบนดิอาร์ เตโออยู่นี่ อยู่นี่ไปความเร็วมีฮะ จ่ายวิ่งแล้วแทงทะลุช่องไม่หลุดนะครับผม เรียบร้อยฮะออกข้างไปที่ มาเป้รอเพื่อนพลิกวิ่งเตโอมาครับผมโหเติมเกมดีจริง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  ใครมาเบียดวะน่ะแหลกนิดหน่อยฮะ ไม่นิดแหละรูเบนดิอาร์นะเตโอมันวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะว่ะ เนี่ย เตโอฮะอุ้ยตรงกลางก็อยู่ว่ะ มันอยู่ทุกที่จริงว่ะเตโอนั่นไม่ริมเส้นก็ตรงกลางอ่ะเติมเกมดีชิบเป่งแบบเป้ฮะ เตโอวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว จังหวะจ่ายมันโดนดักอีกนะครับผมมันวิ่งเติมเกมดีมากเลยนะเตโอเอ้าเชียร์แล้วไง เกือบแล้ว ไปฮะไปพลิกพลิกพลิกมีคนวิ่งเห็นแล้วเตโอแน่นอนมาอย่างนี้ยกแบบเบาๆขึ้นมงโอ้โหเป็นเบอร์เคมเหรอ นะเป็นเบอร์เคมวิ่งมาโมงไม่ใช่เนย์มาร์เตโอโอ้โหเชี่ยชอบเลยว่ะไม่เติมเกมดีเหลือเกินนะครับผมขอแค่รออ่ะเพราะบางทีมันก็ลงไปช่วยเกมรับได้เยอะนะ ขอแค่รอบ้างอ่ะแล้วก็หาตัวจ่ายแบบริมเส้นดีๆโอ้โหมีหลุดตลอด นะมาลุยกันต่อฮะ จ่ายติด เป้ครับผม เป้บอลลงได้สวยเตโอวิ่งแล้ว
Mbappe.
เตโอวิ่งแล้วไปดีไม่ไหวจ่ายแต่จ่ายไม่ทันนะโดนเด้งก่อน
Beckenbauer.
แต่ดีว่ะเติมเกมดีนะ
Has been indicated.
ชอบเลยนะครับผม
To Gerrard.
ยิ่งเกมตึงๆเนี่ยผมว่ามาทีเด็ดได้เลยอย่างน้อยก็มีคนเปิดริมเส้นมีตัวแบบอาจจะมียิงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม
Havertz. Cafu. It's a back. And that is going to be the final action of the first half.
แอสซิสต์เป็น 1 ลูกตั้งแต่ ช่วงต้น เกมเลยจากการเปิดบอลริมเส้นแล้วก็เน
Steady, solid, and for now, where they want to be.
มา ยิงเข้าไป นะครับผมโอ้ โห
Just one goal, and they have it.
ดีจริง เวอร์ชันนี้ ดีจริงดีกว่าเวอร์ชันที่ผม
Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0.
เคยเล่นก็คือเวอร์ชันทีมชาติ ทีมชาติบอลโลกนะครับผมเวอร์ชันนั้น ก็ดี
Well, this team has found a real rhythm to their game.
วิ่งเติมขึ้นดี เหมือนกันแต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่า
The players seem to have clicked well.
จะดีกว่าครบเครื่องกว่า
There's good movement off the ball. The passes are sneaky.
นะไม่ใช่ครบเครื่องกว่าเร็วกว่านะ ครับผม
No one's afraid to have a go.
เร็วกว่าเปิดบอลริมเส้นดีกว่า
Milan come in, having established that lead.
นะโอกาสเยอะเติม เกมมัน
A game where the narrative is,
สนุก นะ
at least in terms of the scoreline, so far so good.
สำหรับ เตโอเฮนเดส มา เกมครึ่งหลังจะมีผลงานอีกบ้างหรือเปล่ารูเบนเดียนะเตโอวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ถึงก่อนไหมถึงก่อนดีเร็วกว่านะครับผม
Hernandez,
สวย ดีเป้
spread out to the left.
เป้เป้เป้
He's left his man.
มีเตโออยู่ตรงนี้เดียวนะ
That's just playing it safe
จ่ายมาล้น
and simple.
นิดหน่อยเสียโอกาสไปเลยฮะ แล้วก็มาเตโอโอ้โหวิ่งลงวิ่งขึ้น
Hernandez,
เร็วมากอะ
he does have an assist to his name.
บอกเลย คืนเนมา คืนเตโอ
Now there's a fine ball.
กดยิงไปแล้วนะ กดยิงไปแล้วนะกะจะยิงแบบเต็มที่อะ
Vieira.
นะครับผม เอาข้างครับผมเตโอบอลลงสวย
You look for support.
สวยดี
That's a throw in.
จ่ายไม่ผ่านจ่ายไม่ผ่านเตโอฮะทุ่ม ทุ่ม ทุ่มทุ่มโอ้โห
And it's Gerrard.
ครึ่งหลังมาเนี่ยเสียบอลกันเยอะเสียกันง่ายด้วย
Can he get away?
นะ
When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing.
ที่เต โอฮะ คืนให้ เป้ เป้ไป เป้ไปเต โอวิ่งแล้ว เตโอวิ่งแล้วออกริมเส้นออกริมเส้นออกริมเส้น ได้เปิดชาร์จโอ้โห
Maldini gets it away.
รีบเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะมันลึกเกินแต่ก็พอได้ลุ้น
Now it's Rashford. Casemiro.
เตโอเหมือนเดิมฮะฝากเป้
He's in space and looking for options.
เป้ ฉีก วิ่งเตโอมาเตโอมา โค้งเหล็กเหล็กทำไมต้องเหล็กช่วงเวลานี้ด้วยวะ เป้ฮะอุ้ยเพื่อนวิ่งเยอะเลยเพียบเลยเอ้า
Obviously.
โอ้โหจ่ายเสียโอกาสเลยว่ะจ่ายไม่ดีเอง
This is the time you need that pace.
นะครับผมเพื่อนเติมคือแบบเพียบอะนะเอ็มบัปเป้ถึงเพื่อน
At this stage, they're calling on all their resources now.
วิ่ง คืนโหแน่นแน่นแน่นพลิก ได้
Nice bit of trickery.
พลิกได้พลิกได้เตโออยู่ไหนน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละแดงๆอ่ะ
Decent progress down the left.
แต่ผมหาโอกาสจ่ายไม่ได้นะครับผม
Hernandez.
เปิดเข้าในขึ้นมงซ้ำโอ้โหเอาจนได้ผมตึงเปรี้ยบอกเลยเกม นี้
Messi, it's a massive contribution to help his team in front again, and his determination and stamina has enabled
โอ้โห เป้วนหา เตโอไม่เจอ นะ สุดท้ายเปิดเข้าจากริมเส้นเนมา
another late addition to
โมงติดเซฟซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลย
typify his commitment from
นะโอ้โหทีเด็ดเลยฮะเตโอ
start to finish. From this time.
เป็นการบุกครั้งสุดท้ายแล้ว
Oh, Peter, you can't teach that.
มีเอ็มบัปเป้รออยู่
You either have it or you don't.
ไป ก่อนเป้ไปก่อน
His anticipation is on another level to everyone else's.
กระชาก หนีไม่ ไหว ไม่ไหวนะครับผมโอเค
Superb. That's that.
บอลเกมนี้เตโอมีส่วนร่วม
Milan have done it.
มากๆในการชนะ
A promotion sealed with a win.
นะครับผมสวยๆไปดิ สวยๆไปดีนะ ครับผมโอ้โห
Today's game then, Jim. Milan really deserve full marks to have come Through such a difficult game in the manner they did.
แต่กว่าจะได้ก็ เหนื่อยเลยนะ กว่าจะได้ก็ เหนื่อยเลยนะ เตโอ ได้ไป 6.5 เนย์มาร์
There's always that
7.5 โอ้โหเนย์มาร์
feeling that the fear of losing is what ultimately decides games like this, but not on this occasion.
top form จริง ว่ะ ตั้งแต่ เล่นเป็นใน top form จริง นะฮะโอเค
They played the game
ลูกแรกเลยครับผมเตโอโหเปิดดี
and the occasion beautifully.
นะฮะแทงมาถึงก่อน
So thank you very much, Jim, for joining me.
เปิดเข้า ในเนย์มาร์โอ้โห
That brings us to the end of our coverage.
คมกริบ นะครับ ผมเนย์มาร์เวอร์ชัน
So from us both, a very good evening.
ที่คมกริบจริงๆฮะโอ้โห เปิดก็ดียิงก็ดีนะครับผม คมกริบ นะฮะ คมกริบเลย แล้วก็ มีลูกโดนตีเสมอด้วยนะ มีลูกโดนตีเสมอด้วย นะ จริงมันก็มีหลายจังหวะที่เตโอได้เปิดหลายรอบเลยนะมีจังหวะเบอร์แคมได้โมงแต่ก็ไม่ตรงกรอบนะครับผม ลูกนี้โอ้โหเป้วนมาเจอเตโอเปิดเข้าในโมงติดเซฟโมงอีกทีเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ โอ้โห กว่าจะได้นะครับผม นะต้องชมเป้เลยนะคือพาบอลเลี้ยงบอล หลายรอบอะกว่าจะเจอนะแล้วก็ซ้ำ เนย์มาร์เวอร์ชันนี้โกง นะโกงพอสมควร และเตโอแม่งเข้าขากันดีชิบเป่งเลย นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวเตโอ เฮอร์นันเดสบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้ เปิดก็ดียิงก็ได้นะครับผมโอเคถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.